Hi.
Hello.
ให้ เดี๋ยวใครเรียกก่อน
Five, four, three, two, one. Let the battle begin.
Let's go let's go นะเราต้องเอา first blood ก่อนแรกไปเปิด first blood ต้องเป็นของเราสิครับ
First blood.
Death is a transitory state, one I can rectify with ease.
เจาะเข้าไปให้เจาะกระดองเข้าไป รู้สึกว่าแทงจะบางมากเลย เอ้ย
Always.
Target locked.
The kill was called. One shot,
Double kill.
one kill.
Killing spree.
Flash out. Now I rest.
No dick! I'm on a roll.
We share this. Help the front line.
โอเค แทงรู้สึก <laughs> แทงตัวตัวนี้จะบางมากเลยนะ เจาะ
That's five in a row.
ไปคูณห้าเข้าไป
Death is a transitory state, one I can rectify with ease.
อ่ะ เราเป็นสไนสายบุกนะตอนนี้
I am the Juggernaut.
ไป
Kill confirmed. The kill was called. I'm spotted.
Is the void.
I was enjoying myself. My life returns.
มากี่คนก็ดับหมดครับ ตอนนี้เราคุมอยู่ ตอนนี้เราคุมกลางอยู่ เจาะเข้าไป เจาะเข้าไป เจาะอีกที
We share this.
Target locked.
Death is a transitory state. One I can rectify.
เจาะกระดองเข้าไปเจาะอีกที่เรียบร้อยเรียบร้อย
Unstoppable.
The front line needs help.
โอ้โห เกลียดเกลียดมากเลย skill นี้ อื้อ
Step into the light.
เฮ้ยเหี้ยโอ้โหหลบไม่ทันแล้วเราเดินไปตรงนั้นพอดีด้วยชิบหายอัน
Double kill.
ulti นี่คือแรงแรงมาก
My bad.
ไอ้เอ้ยนี่เจ็บนี่แทงก็แทงก็เจ็บนะ
The kill was called.
ตายไปแล้วอ่าโอ้โหหมดจบไหมมามามากี่คนก็ดับตอนนี้ดับไป
Press.
Help the front line.
เจาะเข้าไป
I'm on a roll.
ระเบิดไม่โดนนะ
Share this.
ไม่ไหวแล้วเราต้องลงมาโอ้โหอยู่ข้างบนมันมันไม่หนุกไม่หนุกต้องลงมาต้องลงมามันกับเพื่อนบ้าง
Killing spree.
One kill.
Target locked.
นี่
Victory.
ขอ first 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 ไหมขอ
First blood.
first เอ้
Double kill.
ไอขออีกตัว double kill แล้วสามโอเคโล่งเอาเราคุมกลางแล้วตอนนี้โอเคไปสิครับดับไปครับคูณสามไปเลยเจาะคอเข้าไปเจาะเกาะเข้าไป
Killing spree. Rampage.
โอเคเราจะไปถึงคูณร้อยร้อยคูณร้อยเฮียไม่ใช่ละเอ้ยเจ็บเจ็บนะเจ็บอีกนัดคือดับนัดคือดับดับไปแล้วดับไปแล้วสองสามไปหมดโอ้โหไม่ธรรมดาเฮ้ยเราคุมกลางอยู่ตอนนี้
The kill was called.
นี่
Seven in a row.
คูณเจ็ดโอ้ย อันติเรามาแล้ว ไป โอ้ เรียบร้อย อีกตัวแทงอีกตัวหนึ่งเครียดเครียดปิด โอ้ my god เข้ามารับ
Savage.
คูณเก้าฮะ โอ้ my god โอ้ย so easy
That's eleven in a row.
โอ้สิบเอ็ด หัว อืม อีกนัดหนึ่งขอ my god ไม่ตายอะ
Not yet, amigo.
มี เจาะ หมดครับ โอเค สั้นก็เคลียร์ได้จังหวะนี้
Double kill.
โอ้ my god โคสิบสามโคสิบสามโอ้ shit อันติมาแล้วเคลี้ยงไป
Annihilation.
โคสิบห้าก็มาแล้ว
One kill.
หัวไปดิโอ้ my god double kill มาอีกไหม หายตัวก่อนหายตัวก่อน เจาะเกาะเข้าไปครับตอนนี้เราคุมอยู่นะฮะ ดูท่าแล้วนะเราน่าจะชนะอีกเหมือนเคยอะ เคลียร์ โอเค เคลียร์หมด
My life
เรียบร้อย
returns.
เฮ้ยเหี้ย ไหนวะ ไม่เป็นไรฮะเราสนไอ้ตัวใกล้ตายก่อนขอขอสั้นก็ได้ตายไหม โอ้ my god เฮ้ยมันมาคุมกลางแล้วตอนนี้ ถอยก่อนจังหวะนี้เราถอยกันก่อนเคลียร์ เหี้ยไม่ชิบหายหายตัว โอ้ยแม่งไม่ทัน โอ้หายตัวไม่ทัน ทันนะแต่ก็ตายก่อน เอาใหม่เอาใหม่
Come on, let's fight! But how?
I have judged
มันเดินตรงเข้ามาอย่างมั่นใจมากเลย เปี้ยงไป อุ้ยเจ็บปะแน่ระเบิดอะ จังหวะนี้มันกำลังคุมกลางอยู่นะฮะเดี๋ยวเราต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อนเคลียร์ตรงนี้ก่อน อืม ไม่ต้องห่วงเพื่อนไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงเพื่อน เฮ้ยมันเจ็บกันเจ็บกันทุกตัวนะโอเค
I will pass judgment.
I will not die. Not yet.
Help the front line. My life.
จบไหมจังหวะนี้
Victory.
จบฮะ
Five, four,
Sufficient.
three, two,
Always up for a ride.
one. The battle has begun.
เหมือนเดิมนะฮะเราต้องมานำ first blood ก่อนนะฮะไม่ใช่เอาวีแต่ first blood ได้
Blood.
เอา first blood
Double kill.
double ขออีกตัวดิ My god triple kill เว้ย
Triple kill. Killing spree.
ขออีก oh my god
It's fleeting.
โดนเพื่อนปาดหน้าไปฮะ นี่คือภารกิจที่เสี่ยงตายมากนะฮะมาตรงนี้ ไม่เป็นไรมันไม่เห็นเราจังหวะนี้ เราจะเปิดตัวด้วยกัน นี่คือ skill หนีฮะ skill หนี
Five in a row.
ไป
Kill.
คิว
It's fleeting.
อีกสักตัวไหม อีกสักตัว โอ้ my god ปังไม่โดนฮะ ไปไหน ขอคูณแปดคูณเจ็ดคูณเจ็ด
Double kill.
ชอบจริงๆเลย นี่พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มผิวสีไอ้ยาเรียบร้อยฮะ เคลียร์
Nine.
พ่อสุภาพสตรีเราก็ไม่เว้นนะโอเค
True kindness. The kill was called.
โอเคเหลืออีกไหม
I was enjoying myself.
ไม่เห็นฮะ
I will not die.
อีกนัดหนึ่ง ตายไหมตายไหมไม่กูเนี่ยตายไหม
We share this.
โอเคเคลียร์
That's eleven in a row. Double kill. Triple kill. That's thirteen in a row.
They wipe me dead.
เข้ามารับกระสุนดีครับ ทะลุสองดิ ไป ทะลุสองยังไม่ตายไม่ตาย
Was called.
It's fleeting.
นี่เราเจาะเกาะนะ เจาะเกาะเข้าไป
Enemy double.
I'm spotted.
เฮ้ย เธอเธออยู่ไม่นิ่งอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
My life returns.
ชอบ skill นี้ตรงนี้แหละ
I will not die. Not yet, amigo.
มันมันแยกล่างปะ
Time. Kill was called.
โอเค เรามาจบเกมนี้กัน
True kindness.
มาจบเกมนี้กัน
This is what's best in life.
โอเค
Credits to spend.